ไฟฟ้า ซึ่งตัว ซึ่งนี่ไว้ไว้หนึ่ง หนึ่งปลาหนึ่งพักใช้นี้ พอเขาต้มมาม่าอันนี้นั่น คมลงก่อนยังหิวขึ้นคมปลามันลงจะดี อืม ปลาเป็นเจ หิวได้ในคำเขาคมลงเจ
นะ
ในเขากดขึ้น เขาคมลงเจนะหิวได้ หมองเข่าก็ พักง่ายพี่น้องเนาะ พุง
งามเนาะ
ฮะ
<laughs> งาม
งาม
เลย
<laughs> งามบ่
เลย
ฮะ กินหุงเต็มนี่เฮ้ยเจ้ากินบ่เบิด อันนี้ อิ่มเบิดครอบครัวหุงเต็มนี่ อิ่มเบิดครอบครัวเลยไง อันนี้ก็ คำเจ้าอย่างหนึ่งพักหนึ่งอย่างกะหนึ่งได้คือกันตัวนี้กะ
เลย
หมออืมเนี่ยเพิ่นยังสิเก็บสีอยู่ สีหอยจุดโน้เน่นนะบัด ทำสีนอน เออหันละ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เพื่อจะมองชุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่ง พบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงใจใจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกัน เพิ่มเติมก็ยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยยังบ่ได้เมื่อกับสิบ่ได้เมื่อง่ายปานใดมื้อนี้เพราะว่า สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเก้าอี้หรือว่าเฮ็ดประตู เฮ็ดอันติดช่องเล็กระหว่างกำแพงเนาะเพียงเนาะช่องว่างเนาะเพียงเนาะ แต่เฮ็ดให้มันแล้วนะบ่แม่นมื้อนี้กันนะสิเป็นมื้ออื่นพุ่นมาจักพี่น้องเพื่อเพิ่น อ่าเก็บสีเก็บหยังหรือว่าเพิ่นสิเก็บมันแล้วมื้อนี้เลยบอกคือว่าแนวใด รอติดตามต่อไปพี่น้องเนาะ เพราะนั่นแล้ว มื้อนี้บ่เวียงก็ได้ซื้ออัน อ่าหม้อกระทะแล้วก็หม้อหุงข้าวพี่น้องเนาะแล้วก็ปลั๊กไฟพี่น้องเนาะปลั๊กไฟความยาวสิบเมตร มาให้น้องจ้อยใช้ น้ำเฮือนน้ำยางเนาะเพียงเนาะ มาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย จังไดก็นะ เพื่อเข้ามาถ่ายอ่าอยู่บนห้องนี่คือว่ายังเป็นห้องที่ว่าเก็บเครื่องเก็บของเนาะเพียงเนาะ อ่ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้น้องจ้อยก็
โดยสบายดี
โอ้สวัสดีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอัน หม้อกระทะนี่ตัวนี้พี่น้องเนาะ ใช้เป็นอยู่บ่หม้อกระทะ
โดยใช้เป็น
ฮะเคยใช้อยู่บ่
เลย เลย
เอาใช้น้ำใช้
<laughs> ฮะกะเจ้าชื่อให้ในเฮือนแม่จอนเด้
อ๋อข่อยซื้อตัวนั้นบ่
เลย
อืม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  หม้อหุงข้าวตัวนี้
เลย
อ่าจกออกมาเบิ่ง ตอนแรกมันก็มีกล่องอยู่บัดนี้แหละไอ้ถือยาก ไอ้ไอ้ไอ้ถือยากไอ้เลยอันแกะกล่องมันออกนะเอาถุงยางใส่หิ้วเอา ว่าใส่กล่องใส่กล่องในซื้อเนี้ย นะ ซึ่งนะซึ่งมันไว้ ไว้หนึ่งหนึ่งปลาหนึ่งพัก หนึ่งอันนั้นนี้ แต่มันสิง่ายแบบว่าเฮา นั่น อ่าเอากระทะไฟฟ้า เนาะ นี่ฝามัน กระทะไฟฟ้า ซึ่งตัว ซึ่งนี่ไว้ไว้หนึ่ง หนึ่งปลาหนึ่งพักแค่นี้ พอเขาต้มมาม่านี่นั่น <coughs> คือว่า ให้ใช้แบบมันแบบว่าเฮา ฉุกเฉินแบบเฮาชั่วคราวเฮาแบบบ่ได้ว่าให้ใช้ตลอดได้พวก
โดย
มันสิกินไฟแพงพวกนี้มันสิกินไฟแก่
โดย
นะฮะแบบว่าเฮาเออตอนค่ำตอนคืนเวลานั้นเฮาขี้คร้านหลังไฟหลังหยังนะ เฮาจังใช้ บ่แม่นว่าเฮาสิอันใช้นะ อ่าเพราะว่า ยังยังยังสิซื้ออัน อ่าหม้อหม้อซึ้งอยู่อ่าหม้อซึ้งแบบเฮานึ่งนึ่งใช้เตาถ่านนะ
นะ
อ่ายังสิซื้อหม้อตัวนั้นอยู่แต่ตัวนี้แบบว่าเฮาชั่วคราว ชั่วคราวแบบว่ายังแบบว่าตอนดึกตอนดื่นยังเธออยากกินมาม่ามายังแบบนี้นะเฮาใช้ตัวนี้ ใช้แต่ให้ฮู้จักล้างแช่บ่ให้แช่ตัวนี้ฮู้จักล้างในกวบไว้รถตัวนี้
โดย
ถ้าเฮาแช่เฮิงไปเฮิงไปมันจังหน่อยมันอันนั้น เกิดขี้สนกสนิมมันแช่บ่ได้ระวังน้ำเข้าแถวปลักไฟปลักหยังมัน
นะ
อ่ามันสิเพง่ายบ่แม่นหยังเนาะ อืม พี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นหม้อกระทะตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าวตัวนี้ลองจกออกมาเบิ่ง
อือฮึ
หม้อหุงข้าวคือกันหม้อหุงข้าวก็ มัน คมลงก่อนจังหิวขึ้นคมปลามันลงจะดี อืม ปลาปิดมันเจะ หิวได้นี่คำเฮาคมลงเจะ
นะ
นี่เฮากดขึ้น เฮาคมลงเจะนะหิวได้ หม้อหุงข้าวก็ ปักง่ายพี่น้องเนาะ หุง
งามเนาะ
ฮะ
<laughs> งาม
งาม
เลย
<laughs> งามบ่ฮะ
เลย
กินหุงเต็มนี่เฮ้ยเจ้ากินบ่เบิด อันนี้ อิ่มเบิดครอบครัวหุงเต็มนี่ อิ่มเบิดครอบครัวเลยไง อันนี้ก็ คำเจ้าอย่างหนึ่งพักหนึ่งอย่างกะหนึ่งได้คือกันตัวนี้กะ
โดย
หม้อหุงข้าวนี่ คำเจ้าอย่างหนึ่งพักก็เอาน้ำใส่นี้ น้ำใส่นี้แล้วก็เอาอันพักใส่นี้ เอาพักใส่นี้แล้วก็ อ่า นั่น หัดลงคือเก่าปิดไว้คือเก่า
นะ
นั่นแต่ว่าเฮาหนึ่งเฮามีหมกชึ่งหนึ่งน่าก็หักเก็บแต่ว่าเก็บไว้เอาหนึ่งพวกนั้นก็ได้ มันนั่นพี่น้องกันเนาะ พวกเครื่องครัวเครื่องหยังนี่ก็คือว่า คือว่าหลายเติบพอสมควรได้พี่น้องพวกถ้วยพวกจาน พวกถ้วยพวกจาน จานใช่ วันนี้จานนี่ก็อยู่นอกก็มีแต่ว่าโลหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าตัวเคยซื้อมามัน อันตะตะแกงช่วยข้าวช่วยหยังกระโตกกระเต้น อ่าโตกโคกกะละมังมันยัง มีครบมีเซตอันนี้เป็นน้ำพวกน้ำดื่มมันยังไงเนี่ยพี่น้องเลย พวกน้ำดื่ม หม้อหุงข้าว ยังเหลือหม้อซึ้งบัด ยังเหลือหม้อซึ้งแล้วก็ยังบ่ได้ถามลุงแก้วอีก อ่าคือสิตามที่เราคุยกันหั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ได้ย้ายอิหยังหรอกทำย้ายเพิ่นก็ต้องแจ้งเราเพิ่นบ่ได้ย้ายดอกคือสิแม่นโอเคแล้วแหละ น้ำยาของน้ำของในล้างตอนเช้ามาเด้อ
โดย
อ่าล้างน้ำยาก็ชื่อให้แหละ ได้ชื่อ ชื่อหมอซึ้งมาแล้วที่นั่นอีกตัวหนึ่งหมอซึ้งแบบ อ่าหนึ่งใส่เตาแบบเฮาบ่ได้คอยใช้ไฟฟ้าอันนี้หม้อกระทะไฟฟ้านี่มันอยากมันอยากกินไฟ แต่ว่าก็ซื้อไว้เฮาใช้ตอนคืนตอนคืนเนี่ยมันสะดวกสบาย เฮาหนึ่งคือกันตัวนี้ประเภทเฮาหนึ่ง
โดย
ก็เฮาทอดไข่เฮาก็ใช้แต่ตัวนั้นตัวนี้บ่ได้ใช้ ตัวนี้อ่าไว้หนึ่งพักหนึ่งปลาใส่สิดอกทั้งชั้นเทิงมันมันจะเป็น สองชั้น หนึ่งพักหนึ่งปลา ซ้ำนี้ได้ข่อยชื่อให้นำเพื่อนไปจอนกันเนาะ
โดย
รุ่นเดียวกันนี่แหละ ตอน รุ่นเดียวกันกับเพื่อนมาจอนตอนนั้นซื้อให้เขาลุงแก้วเลยตัวนั้น เพิ่นก็บ่ได้คอยใส่ดอกเพราะว่า มันนั่นกินไฟคือว่าหั่นแหละพี่น้องโมนะ ยังทุงยังชาตุน
ถุงเสื้อผ้า
ฮะ
ถุงเสื้อผ้า
ทุงเสียผ้าเจ้า
โดย
อ๋อ เบิ่งหามามามึง
อยู่พูนเอาเข้าตู้เลย
อ่าจะเอาไปพุ่นแล้ว
โดย
อืม อืมอืม ไว้ตู้ไว้หยังแล้วพี่น้อง ยังเหลือ รอมือรอวันพี่น้องเนาะ รอมือรอวันยังเหลือจังมือบัด
ยังเหลือเจ็ด
ยังเหลือเจ็ดมื้อ
เลย
<laughs> แสดงว่านับอยู่คุมื้อนะอันนี้ เออ ยังเหลือเจ็ดมื้อพี่น้องเนาะอืมอืม
โดย
อืมคือสิทันอยู่ดอกจากเงินค่าแรงงานบ้านน้อง ไปเฮ็ดงานบ้านน้องดาว
โดย
อ๋อแมงเม่ามันเข้ามาฮอดในบ่มื้อ
โดย
โอ้กะว่าฮอดมื้อใกล้เฮาสิขึ้นเนี่ยเฮาต้องทำความสะอาดเด้อ
โดย
อ่ากะว่ามื้อเฮาสิขึ้นเฮือนแหละเฮาทำความสะอาดหาปัดกวาด ไอ้ที่นอนที่หยังเฮาก็ปูไว้เลยแต่มื้อเฮาสิขึ้น ปูปะ กวาด แต่จังช่วยกัน จัดแจงบนอยู่บนนอน บ่วงก็ซื้อให้หกโลสามสี่โซด อืม มื้อนั้นอ้ายซื้ออยู่บ่อันตะกร้าใส่บ่วงใส่ถ้วยใส่บ่วงมื้อนั้น
ชื่ออยู่
ซื้ออยู่เนาะ
โดย
เออคือว่าซื้ออยู่นะ เออพุ่นแหละมื้ออื่นมื้ออื่นเนี่ยอ้ายสิซื้อสีมาแล้วสิให้ผู้ช่วยมา อ่าแต้มให้เจ้าพอถ้วยบวงแต่ว่าน้ำเพื่อนอ้ายก็แต้มคือกันนะโกมัน
โดย
เพราะว่าเฮาเวลาเฮาแวงหันแวงนี่ไปให้เอื้อยให้น้องให้หมู่ให้คู่ก็เฮาจื้อถ้วยเฮาเด้ แต้มคือกัน เดี๋ยวมื้ออ่า พังเบิ่งมื้ออันเขาอัน ตู้ชิดเข้ามาเดี๋ยวสิซื้อเข้ามา
โดย
ซื้อเข้ามาไว้ให้ไว้เตรียมให้เพิ่นหนึ่งใส่งานนี่แหละใส่งานขึ้นเฮือนนี่แหละ เพราะว่า มันต้องมีข้าวมีหยังอยู่แล้วพี่น้องเนาะขึ้นเฮือนขึ้นหยัง อืม ว่าสิได้อันนั้นจัดแจงเริ่ม เอ่อซื้อเครื่องซื้อของให้ หมู่ให้คู่กินเนี่ยพวก น้ำส้มน้ำหวานนี่แหละท่านได้ซื้อพี่น้องเลยเนาะยังบ่ได้มีหยังคือว่าเวียง ยังสิซื้ออยู่พี่น้องรอให้มัน ยังเหลือประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละพี่น้อง ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งคำว่าเพิ่นเข้ามานั่นก็อาจจะซื้อฝากใส่รถเพิ่นมาเลยก็ได้พี่น้องเนาะมันก็ง่าย
โดย
มาเก็บไว้ในห้องนั่นแหละฮอดมื้อมันนะเฮาจังจัดแจง อืม บ่ได้ปัดจักมื้อแล้วเฮือน
อ๋อบ่ได้ปัดสองมื้อเลย
อ่าปัดได้บัดพี่
โดย
เอาพยายามกลัวน้องนำนะมีแต่ปีแมงเมามีหยังแต่น้อยมันมีอันนั้นแหละ หมุดแมงสิเข้า ทางช่างพุทธเพิ่นบ่ได้เทต่อบ่
บ่
พอแล้วบ่
โดยเพราะว่าเจ็บแอวหั้นน่ะ
อืม เทชำนาญก่อนเนาะ
โดย
อ่าสามารถบอกกันได้ก็ยังบอกอยู่ว่าเอาชำนาญก่อน เดี๋ยวบ่ต้องนั่นคำว่านั่นกับมือใหม่เฮาเอาต่อ
โดย
บ่แม่นว่านั่น พอดีแต่มื้ออื่นเฮาก็แกะแบบตัวนี้เอาไม้ต่อไป
โดย
ไม้มันชื่อไม้มันชื่อมันก็งาม อืมพี่น้องเนาะก็ เวลาก็หาเช็ดอันบางไรนั้นโต๊ะตั้ง
โดย
เพิ่นเอาขึ้นไปใส่ให้เลย เอาเช็ดแต่เพิ่นยังบ่ได้เก็บสีมัน สีตัวใดมันทะเลาะมันหยังก็เพิ่นก็สิเก็บอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นเชื่อมไผมันอยากมามับมามับเพราะว่าไผมันตู้เชื่อมเพิ่นมันสิแฮง
โดย
เดือนนี้ก็สิคือสิ เสียค่าไฟอันนั้นเติบอีดอกพี่น้อง เพราะมันใส่เพิ่นใส่ตู้เชื่อมตู้หยังแน่พี่น้องสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะเพิ่นมาใส่
<laughs>
บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะขอแค่ว่ามันให้มันแล้วมันยัง ยังค่อยว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง อืม น้องดาบ่เพิ่นว่าสิมานอนนำ
โดย
อืม เนาะ จังนะ น้ำก็เฮาก็คำมันเบิดได้ก็คำว่าเขาบ่ยังบ่ไปเอาก็เอากระตุกตัวนั้นออกไปกอกไปให้เขาคือเก่า
โดย
อืมน้ำเพิ่น <coughs> เพิ่นบ่ได้ไปเอาบ่
บ่
ท่านได้ไปเอาเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นไปเอาก็ฝากฝากนำเพิ่น
โดย
พอมีกระตุกก็ยังน่ะถ้าว่าใส่รถจักรรถยังไปก็บ่มีผู้จับผู้ยังจังน้อยมันสิตกเตะตุกน้ำตุกหยังก็ซื้อให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมีไว้ในเฮือนในซานสบายเพราะมันง่ายวันนึงไปให้มาเฮาก็ยังบ่มีรถมีหยังเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวฟังเบิ่งอ่ามื้อใดมันแดดก่อนจะว่าสิอ่าให้เอาปูนมาก่อวางวางแท่งขึ้น
โดย
วางจุดขยะว่าเฮามื้อนี้มันนั่นก็เคยให้ทางน้องจ้อยไปเฮ็ดทางนั้นก่อนพี่น้องเนาะไปเฮ็ดนำผู้ช่วยก่อนคือว่าเอิ้นน้องจ้อยไปเฮ็ดนี่เพราะเพิ่นมีเงินมีหยังใช้หั้นแหละพี่น้องที่ว่านั่นตอนแรกก็คิดว่าสิเอาพ่อน้องมาอีกมาเข้ามามื้อนี้วันนี้เราไปงานดองงานหยังเนี่ยเราบ่ได้มาแล้วก็เลยนั่นคือเก่ามีแต่น้องจ้อยกับผู้ช่วยสร้างพุทธสามคนคิดว่าที่นั้นอืมนี่แต่ว่าเบิ่งไปพี่น้องเนาะเบิ่งไปเวียกงานเฮาคอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไปอิหยังกะสิ่งทุกอย่างมันรีบร้อนบ่ได้พี่น้องเนาะขึ้นอยู่กับผู้รักผู้ใหญ่เฮ็ดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผู้ใหญ่เพิ่นอ่าบอกมาแบบไรก็บ่เวียงก็เฮ็ดไปแบบนั้นคือชวนทั้งบ้านทั้งเรือนของน้องดาวก็ในเทจนเบิดพุ่นแหละพี่น้องเนาะจนทั่วทางขึ้นมาฮอดใช้หน้าบ้านคือแบบเดียวกับเพื่อนน้องจ้อยนี่แหละอ่าเบิ่งไปก็มีแต่ว่าเฮาสิลงไปเบิ่งเนาะลงไปเบิ่งอันโตประตูบัดนี้เนาะมีแต่ว่าน้องจ้อยขอบบุญขอบคุณเนาะไล่หม้อกระทะงามกับหม้อหุงข้าวงามมัน
โดย โดย โดยจั่งใดขอบคุณทางแม่เด้อที่ช่วยลูกมาตลอดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแม่ให้ลูกมาส่ำนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยพันเท่าเด้อสาธุ
โดยน่าจะประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวออกไปทางนอกเก็บ
ลายดอกไม้
ฮะได้ดอกไม้
เลย
<laughs> ใช้ได้ดอกไม้
อืม
แม่นบ่
แม่นแหละ
แม่นได้มันกระเบื้องบ่แม่นเนาะ
เลย
ได้ดอกไม้เก็บไว้มองเข้าบ่ได้มีบ่ทับพีเมื่อกี้เนี่ย
แนวใด
ทับพียางบ่ได้มีบ่ฮะอยู่ใช่จ้ะ
มี มีแล้ว อยู่ลุ่ม
อยู่รุมบ่
เลย
เออตัวนั้นก็มีต่างหากแล้วป่ะ
จะแลกตัวนั้นนะ
ฮะ
มันไม่มีใช่ยัง
ผมมีไฟฟ้าเนาะ
โดย
ไฟฟ้านี่ตัวไฟฟ้าเขาเลือกจะซื้อแต่ดิวต่างหาก แต่ดิวบัดเฮาทอดไข่ตัวนี้มันเป็นจองตัวนี้ เป็นจองเป็นจองตักแกง ใช้ชบไว้ใช้ถุงยางไว้ปลั๊กไฟนะ เบิ่งฮอดบ่สิบเมตรเบิ่งไงเบิ่งเลย เขาเขียนไว้สิบเมตร น่าสิฮอดอยู่คน เนี่ย ปลั๊กไฟระดับห้าลาว เก็บไว้อัดเฮือนอัดชานหลอกนั่นจะดีเด้อ
โดย
หลอกห้องหลอกหยังจะดี คือว่าครบพุ่นนะเครื่องเฮือนเจ้านี่มันจะครบได้ได้นี่ จำเฮือนอัน คนอยู่แต่ร่างเดิมเนี่ยได้นี่ ครบเลยถ้วยบวงกับถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ถ้วยกลางมีเบิด
โดย
มีครบถ้วยเลย อืม
ใช่นี่บ่กินนี่
อืม
ฮะ
แม่นบอก
จะได้
ตัวนั้นนะ อ่ะ ตัวนั้นนะตัวนั้นกับซึ้งใส่ซึ้งกันนะ อืม ใส่ไว้
ตัวนี้ได้ค่ะ
ใส่ถุงยางนี่แหละเพราะว่ามันเป็นกล่องตะกี้ไอ้บ่ได้เอามาใส่ถุงยางแดงนี่แหละไว้ มันเป็นกล่องไอ้บ่ได้เอามาไว้ อืม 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 อืมกวบลงกันละ เออ มันยังตัวนี้นะ
จ้ะ
มันตักเข่าได้อันนี้นะตักเข่าหุงแน่นี่นะ น้ำหมอหุงข้าวนะ <laughs> เจ้าจำเจ้าจะกินผู้เดียวก็ สองจอกกันนั้น เนี่ยพอ
โดย
อ่าจากข้าวเจ้า ทำเจ้ากินหลายคนเจ้าก็หลายจอก
โดย
จอกหนึ่งมันจะได้อยู่ถ้วยหนึ่งมาเฮาหุงนะจอกน้อยนั่นนะ
โดย
ฮะไม่ไอ้นะ มีแต่ว่าหาเซโตเซตังเพิ่นเลิกแล้วก็ อืมเนี่ยเพิ่นยังสิเก็บสีอยู่ สีหอยเป็นจุดโน้แน่นแล้วบัดนี้ เออทำสีนอน เออหันแล้วได้จังไห้น้องจ้อยดึงเข้ามาเก็บไว้ แล้วเจ้าดึงเข้ามาแต่ล่างเนี่ยน้องจ้อยดึงเข้ามาแต่ล่าง สายของไผตัวนี้โมเมนต์นะว่าสายของน้องจ้อย ของน้องละ ของเจ้ายาวได้ของเจ้าเนาะ
โดยแม่
อืมช่วยของน้องละ จ้อยมันยาวกว่า โจก่อนมื้อนี้จะช่างพุทธ มือใหม่ก่อนเนาะ
มันมีแผน
เออมือใหม่ก่อน มือใหม่จะเอาลงไปพุทธ เทกันเปื้อนพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นจึงเทลงไปทางนั้นแต่ว่าแถวอัน คอกเป็ดนี่บ่ได้จังแปลงน้ำดังแถวแท่งของน้ำ
พอแม่จะพี่แม่ พอแล้ว
ข้างบนก็ สำที่เทิงนะมันขึ้นไปนั่งอยู่คักบ่
โอ้ น่ะ
<laughs> คักแล้วเนาะอืม
นอนเลย
นั่งเหยียดข้างเนาะเลย
อืม
นอนจะเหยียดเนาะ
นั่งข้าง
อืม
น่ะนอนรับเฉยนะ
อืม แต่กี้กี้ว่าสิซับสีแดงไงเพิ่นคือแบบชั้นเพิ่นมาบ่เอาเพิ่นมักสีนี้
คนมาที่นี่เนาะ
นี่
เออคนละข้างก็ได้เลย
ฮะ
เขาก็ว่าข้างอยู่
อืม
งามอยู่
กี้ว่าซับแดงซับนี่แน่นะ สมมติว่าแดงมาแดงนี่
สลับ
นะ
สลับมาฮะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็คักเลยนะ
เอาสีนี้ได้ละน้ำเงินสีน้ำเงิน
คือว่าแล้วทำไมสลับใส่เลยไม่ได้อีกเลย เนาะ อะไรงามจ้ะ
<laughs> บ่ได้แล้วเปลี่ยนใจแล้วบอกช่างเพิ่นนะ
เนี่ยฮะแบบนั้นเลยจ้ะเดียวเบิ้งนะ
บอกช่างเพิ่นนะเปลี่ยนใจแล้วบ่ได้
โอ้โหพื้นนะทำไมใส่ยังงามคือเก่าอีก เพราะว่ามันนั่งห้องที่เก่งเฉย
<laughs> นอนก็ได้มันใหญ่
โอ้
ฉันเฮ็ดให้ใหญ่ว่าคำว่าบ่อยากนอนก็เฮ็ดท่อสามสี่อันนี้ก็พอแล้วอันนี้เฮ็ดเพื่อว่าเฮานอนเทิงนอนหยังคะแนนอย่าไปรับเลยกิ้งตกพี่เอาไว้ห
โอ้ยเลย
ัวแตก
แม่นแล้ว
บ่เจ็บใช่เนาะบ่เจ็บหลังเลย
จากนี้ผู้ใหญ่
ฮะ
สามหรือสี่
ห้าผู้
ห้าบอก
เออ หกผู้นอนลงจ้ะ
หกบอก
หก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้ว
หก
นอนขับเต็มกระโตขับทำยังแล้ว
มันสินอน
มันบ่ได้เจ็บได้
มันนาที ห้าสิบหกสิบห้าสิบคน
เออ
เนาะ
เออ
พอดีเต็มเลย
บ่ได้เจ็บได้
เออบุเจ็บว่าพอดีเต็มกระโตจะแล้วแหละ
แม่นนั่นแหละ ตั้งแต่บัดนี้ยึดยึดทุกจุด มันจังบ่ติง
โอ้
เขาเบิ่งในห้องเทปเขานั่งเป็นเจ็บ
เออสิเจ็บมันเพียงเนาะบ่เวียง
อันไหน
เขาเบิ่งเขาเบิ่งในห้องเทปว่า
ย่านเจ็บหลังเพิ่นว่า
นั่งเป็นเจ็บได้
โยงเฮียนนะ
เลย
อ๋อเด็กมันบ่คือกันเนาะเอาเด็กน้อยเด็กนั่นมันก็ นั่นนะบ่
อันนี้มันบ่ได้เจ็บมันเจ้าเด้
เออ ตัวนี้เป็นยึดเข้านี้ตัวนี้ ทำที่ยึดอันอันเข้าพี่บัด ยัดกระโลเตะ
แม่น
หายึดแค่บอลเป็นปูนเนาะ
โอ้สาวทางเวียงใจมันไปท้าย
ถ้าจังหาตัวขี่อันนั้นร่วมตกลงมาแล้วหาจังหาถูเอา อืม อืมเอาแล้วบัดนี้
ทำมอนกรุบมาหันโอ้นอน
รักเลยไปจ้า
รับ
อย่ารับเลย
มันอยากสีโล่งๆเลยตะกี้พี่น้องเนาะ
อัด
อืม ตอนนี้กำลังใส่ขางนี้
ผมนี่ไปเข้าเลยแบบนี้
ยังเหลือขางนั่นบัด
แหละเขาอัดอยู่ฮะ
อาบใน
เพราะว่า
เออมันมือเขาเขาอัดมันนอนที่มันเขา
โตเพิ่นเฮ็ดอ่านี่มันบ่อยากอันนั้นปานใดเพราะว่า อืม รอมันแล้ววะยังบ่แล้ว
น้ำไม่เจ็บ น้ำมันเป็นเนาะ หาคนยัง
เออพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี แพงเบิดทุกผู้ทุกคนในคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะ ที่ได้ขอจบลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลำลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ